สวัสดีครับผมวันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ดูแลสระว่ายน้ำนะครับ จะเป็นตัวสวิมทีนนะครับผมเป็นตัวป้องกัน ตะไคร่เขียวนะครับ ในสระว่ายน้ำนะครับ ตัวนี้จะใช้ดีนะครับ ถ้าเกิดว่า น้ำเริ่มเขียวแล้วเนี่ย เราก็ไม่ชอบเนาะเราก็ต้องทำให้น้ำใสนะครับไอ้ตัวนี้นะครับการใช้งาน ช่วงแรกนะครับ จะใช้สวิมทีน 60 ซีซีต่อน้ำ 19 คิวนะครับ ในทุก 7 วันนะครับ พอมันเริ่มมาใสปกติแล้วไม่มีเขียวแล้วนะครับ เราก็จะลดการใช้ลงนะ จะเป็นเหลือแค่ 30 ซีซี นะครับ ต่อ 19 คิวทุก 10 ถึง 14 วันนะครับ เป็นเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นมาอีกเนาะ แต่ทีนี้ ในอนาคตมันก็ต้องเกิดขึ้นมาอีกนะครับ การดูแลเราต้องดูแลค่าคลอรีน ค่า pH ควบคุมให้ได้นะครับ มันก็จะไม่เกิดขึ้นมาอีก นะครับ อันนี้ก็ง่ายๆนะครับ วิธีการดูแล ป้องกันตะไคร่น้ำในสระว่ายน้ำนะครับ ถัดมานะครับ จะเป็นน้ำยาเคลียร์ทีนนะครับเคลียร์ทีนนะครับ ตัวนี้จะเป็นเคมีนะครับ แก้ปัญหาน้ำขุ่นในสระว่ายน้ำตัวนี้จะใช้ในถังกรองทรายนะครับเหมาะกับถังกรองทรายนะครับคุณลูกค้า อัตราการใช้งานเนี่ยถ้าน้ำขุ่นมากเราจะใช้อยู่ที่อัตราส่วน 60 ซีซี นะครับ ต่อน้ำ 19 คิวนะตัวนี้ ทุก 24 ชั่วโมง นะครับ หรือจนกว่า น้ำจะใส จากนั้นพอน้ำใสแล้วนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้มันขุ่นอีกนะเราก็จะใส่ ในปริมาณ 30 ซีซีต่อน้ำ 19 คิวทุก 2 สัปดาห์นะครับ นี่คือเพื่อเป็นการป้องกัน ไม่ให้น้ำมันขุ่น เมื่อใส่ อันนี้ลงไปแล้วนะครับ ต้องเปิดระบบกรองนะครับ turnover เนี่ยอย่างน้อย 1 รอบนะครับ ก่อนที่เราจะลงสระได้เนาะ สำหรับวันนี้ ผมได้แนะนำ2ตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าจะมาแนะนำเพิ่มอีกนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ World Chemical Center นะครับ เบอร์ 055 303 641สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ